วันนี้เรามาดูคอนเดี่ยวของนุ๊กครั้งแรก แล้วน้องขึ้นครั้งแรกเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ว่ามันจะมันจะสนุกแค่ไหน แต่คนมาให้กำลังใจน้องเยอะมากทุกคน คนมาให้กำลังใจน้องเยอะมาก น้องต้องสู้ๆเต็มที่ เพราะคอนแรกที่ขึ้นโดยที่ไม่มีปลาย แล้วขึ้นกับพี่ชายของน้อง พี่ก้อง เรามาดูกัน
แต่ไอ้ดีที่มันยังบ่มีวี่แววสิลืมความจำเก่าๆยังเข้ามาตื่นบ่ลืมจากใจ จึงเจ้าเฮ็ดจีบคักคักเอาบ่มีทางเขามากลบเอาไว้จะถามมาได้จังใดลืมกันแล้วไปชายเออ ไปสวัสดีพี่น้องชลบุรีทุกคน ยกมือขึ้นมาครับ เย้ นุกธนดลรายงานตัว ลืมลืมเขาได้แล้วไปคำถามที่มาจากใจของเจ้าแล้วบ่ ยังบ่ลืมสิลืมได้จึงใดนอเลิกกันบ่จังพอปีแล้วเจ้าก็ไปมีโคนไปแต่ไอ้ที่มันยังบ่มีวี่แววสิลืมความจำเก่าๆยังเข้ามาถือบ่ลืมจากใจแต่ถึงเจ้าเห็นเจ็บคักคักกับบ่มีทางเขามาโดบเอาไว้จะถามมาได้จังใดลืมกันแล้วไปชายเออ ไปเริ่มเลย ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนก็ยังบ่ลืมคนใจรักทุกๆความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิลบเธอได้จึงใดในเมื่อหัวใจชายคนนี้มีแต่เจ้าอยู่ใส่เอวจ้าสาวจ้า ขอบคุณหลายๆครับที่โอกาสเด็กน้อยคนนี้ครับผมพี่น้อง ขออนุญาตร้องผลงานเพลงซาน้ำกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตร้องผลงานเพลงช้าครับผม หนึ่งผลงานเพลงที่กินใจมากๆขออนุญาตอาจารย์บุ๊กสุภการด้วยกันแล้วกันนะครับ รวบรวมผลงานเพลงเจ็บๆมาให้พี่น้อง เอฟ ซี หน้าเวทีทุกๆคน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ ในความรักครั้งเก่าที่เคยผ่านมา อาจจะบ่ได้สวยหรู อาจจะทำดีที่สุดแล้ว แต่ในตอนนั้นมันมีปัญหาหลายอย่างหลายด้านร้อยล้านเหตุผล ที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ เป็นกำลังใจให้คนเหล่านั้นนะครับผมพี่น้อง หนึ่งผลงานเพลงเมดเล่จากนุกดลครับ ผิดที่ตัวฉันที่เป็นคนแบบนี้เป็นคนที่สันดานไม่ดีสักเท่าไร กี่หมื่นพันครั้งที่ฉันทำให้เธอเสียใจ ด้วยน้ำมือของฉันโอ้โห มันไม่มีประโยชน์อะไรหากอยู่เธอไว้ก็เห็นแก่ตัวเอาจริงๆฉันเองก็กลัวหากวันหนึ่ง ฉันทำให้เธอเสียใจ อีกครั้งช่วยกันมา ก็ฉันมันคนไม่ดีฉันมันแค่สัตว์ร้ายฉันมันเพียงนักโทษชายคือดีทำร้ายใจเธอไอ้ฆาตกรเลือดเย็นที่เคยตกเป็นของเธอสิ่งสุดท้ายที่ฉันควรได้เจอก็คือภาพของเธอกับเขากุมมือเดินจากฉันไป อย่าเอาอนาคตมาทิ้งไว้ที่ฉันอย่าเอาความฝันของเธอนั้นมาเสียได้โปรดออกจากชีวิตฉันไปเข้าใจไหมฉันพี่ ฆาตกรรอวันตายในแดนประหารมันไม่มีประโยชน์อันใดหากอยู่เธอไว้ก็เห็นแก่ตัวเอาจริงๆฉันเองก็กลัวหากวันหนึ่ง ฉันทำให้เธอเสียใจ อีกครั้ง ช่วยกันได้ไหมจ๊ะก็ฉันมันคนไม่ดีฉันมันแค่สัตว์ร้ายฉันมันเพียงนักโทษชายคือดีทำร้ายใจเธอไอ้ฆาตกรเลือดเย็นที่เคยตกเป็นของเธอสิ่งสุดท้ายที่ฉันควรได้เจอก็คือภาพของเธอกับเขากุมมือเดินจากฉันไป ฮอนนะพี่น้อง เมียกไว้แล้วครับพี่น้อง เอาผลงานเพลงสามาฝากมาหันนะครับมาฝากพี่น้องสุขุสุขคน นี่แหละมาซ้ำนี่แหละครับ สิงห์มิวสิกแบนด์ซ้ำนี่แหละ บ่ได้มาหลายกว่านี้ เอ้าขอบคุณครับ ขอบคุณพี่กุหลาบสีดำด้วยกันแล้วกันนะครับ เปลี่ยนสู่คอนเสิร์ตเปลี่ยนชื่อให้แล้ว ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจจากช่อดอกไม้ที่มอบให้กับน้องชายคนนี้นะครับผม พร้อมหรือยังวัยรุ่น ในเวลาต่อจากนี้ครับ เด็กน้อยบ้านนอกที่ซื้อนุกธนดลนี่แหละครับสิผ้าพี่น้องจวดครับผม เสิร์งขึ้นมาพี่น้องมา อีสานบ้านเฮาครับผม หมอหลอกหมอลำ ฟอดใส่แค้นฟอดใส่พินครับ
เฮียเฮียเฮีย ลุกฟ้อนใส่กันพี่น้องลุกฟ้อนใส่กัน เสิงพี่น้องเสิง
เตรียมตัวพอดพี่น้อง โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
ตั้งแต่กี้มาทันผู้งาม
ตั้งแต่กี้ว่าท่านผู้งาม
ไงขึ้นมาผู้งามได้แม่
ในขึ้นมาผู้งามในแม่
แม่แท้แท้พาลูกผู้งาม
แม่แท้แท้พาลูกผู้งาม
อยากสิถามมีผัวแล้วบ่
คนโสดส่งเสียง เยอะไป
ออกรถทางไปเสือไปกันเลย เอาเอาท่าเหมือนโจอี้ไหม ว้าว ว้าวทูไปโอฮะโอฮะโอ โอฮะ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 โอโอ โอเจ้าดอกสะแบงก็ถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกก็ห้อยก็ถึงเวลาก็มาขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลก็กลับมายามกันมาเป็นไรโอฮะโอฮะโอโอฮะโอ ยิ้มยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องเอายังเอาดงดงเอายังดุมโฮยังเฮ็ดคนใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันมาเป็นไรโอฮะโอฮะโอโอฮะโอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาแผ่นดินอีสาน บุญมันเดือนหกกลับบ้านเขามาบุญเดือนหกหยุดบังไว้ค่อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแดงเป็นด้วยตกไว้ไว้บักไว้เป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ฮะบุญมันไฟเดือนหกกลับบ้านเขามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงก็มันทุกข์มันโศกบ้านเขามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันน้ำกันสักฮะกลับคืนมามันต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ยังว่าสาวสำน้อยสมกันไอ้ค่อยเจ้าบ่เตาคิดฮอดแน่จะรู้ใจปวดร้าวปวดร้าวไม่ปวดร้าวปวดร้าวจักมาเจ้าไปอยู่ไสเอ๋มาไปด้วยกันที่ก่อนไอ้ยังทำฮอนคำเฉลยไอ้ยังทำฮอนคิดฮอดเจ้าคิดชื่ออื่น เสือมาพี่น้องเออ
ฟอนเต็มที่พี่น้องครับผมมือวันอาทิตย์
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง
มาโอบกอดความรัก ยังไม่ลืม
มาโอบกอดความรักทำใจให้หายเหนื่อย
หาย
คืนวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเขามาบุญเดือนหกจุดบังไฟค่อยฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าค่อยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้ลูกแดงเป็นด้วยตกอวยอวยลูกรวยเป็นหวี โอ้โห บุญบังไฟเดือนหกบ้านเขามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมันทุกข์มันโศกบ้านเขามาทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันกันสักฮะกลับคืนมามันต้องสักทีโอ้โห ช่วยกันมาโอ้โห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  โอ้โหโอ้ น้องชัย โอ้ยน้องแซมน้องแซม
เสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์สาวสวยมะนาวแดนอีกรอบหนึ่งฮะ สร้างสีสันบนเวทีแห่งนี้ด้วยแล้วกันในรอบนี้แล้วกันนะครับผม โอ้โห
โซโล่ไปก่อนโซโล่ไปก่อน หนึ่งผลงานเพลงของเจ้าของครับพี่น้อง ฝากตอนพี่น้องช่วยบุรีน้ำกันละกันเด้อครับผม โอ้ยก็นักคอ
พูดถึงว่ามันก็เป็นอะไรที่ไม่ชินนะ เพราะเห็นนุกขึ้นเวทีคนเดียว <laughs> รู้สึกไปเอง แต่ให้กำลังใจน้องสู้ๆ มันต้องมีการ พัฒนา แล้วก็มันก็ต้องมีการแบบว่า น้องต้อง มีการเติบโตอะทุกคน แต่น้องเก่ง